ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับ แปลงนี้นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ13 ไร่ 1 งาน 53 ตารางวานะครับ พื้นที่ตำบล โคกปีบนะครับอำเภอศรีมหาสถนะฮะจังหวัดปราจีนบุรีนะครับถนนเข้ามาก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับซึ่งตรงนี้นะครับห่างจากถนนหมายเลข3070นะครับ ถนนหมายเลขปราจีน3070นะครับ เข้ามาประมาณ700 เมตรนะครับ เข้ามาห่างจากหมู่บ้านประมาณ400 เมตรนะครับตรงนี้นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นที่นานะครับ เป็นที่นาติดคลองนะครับแต่ว่า ช่วงนี้นะครับฤดูแล้งนะครับเดี๋ยวธาราพาไปชมนะครับคลองจะมีน้ำหรือเปล่านะฮะ ซึ่งถ้าหากน้ำมาพอนะครับก็สามารถที่จะทำนาได้2ฤดูนะครับแปลงนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ราคาหลักแสนนะครับแปลงนี้เลยนะฮะราคาไร่ละ100,000นะครับก็13ไร่ก็1,300,000 บาทพร้อมโอนเลยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมพื้นที่จริงนะครับอันนี้เป็นสภาพแวดล้อมทางเข้านะครับเข้ามานะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่มีนะฮะตรงนี้ นะครับก็สามารถที่จะใช้โซลาร์เซลล์นะฮะแล้วก็ขุดบ่อนะครับบาดาลได้นะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปชมพื้นที่นะครับนี่คือทางริมคูคลองเข้าไปนะครับ กว้างประมาณ 2-3 เมตรนะฮะ3 เมตรนะครับตรงนี้นะครับวัดจากระยะสายตานะครับ อันนี้เป็นคลองนะครับ คลองสาธารณะนะครับเราก็จะใช้ทาง เลียบคลองเข้ามานะครับตรงนี้ นะครับ นี่เลยนะครับ ระหว่างทางก็จะผ่านไป2แปลงนะครับนี่แปลงนี้นะฮะ นะครับเข้ามาประมาณ100 เมตรนะครับตรงนี้นะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจาก กรุงเทพนะครับถ้าเปรียบเทียบจากมีนบุรีประมาณ 8-90 กิโลเองนะฮะตรงนี้ นะครับ เป็นพื้นที่นะครับใช้ทำการเกษตรทำนานะครับ ไม่มีเพื่อนบ้านไม่มีชุมชนนะครับ ทำนาได้ ลุงสวัสดีครับลุงตรงนี้เขาให้เช่าเดือนเท่าไหร่ครับถ้าเกิดว่าเช่าเอ้ยแปลงเท่าไหร่ไร่เท่าไหร่
เขากันไม่แน่ใจนะมันไร่ละ500ไร่ละ1,000นะ
ไม่แน่ใจ ไร่ละพันเนาะ พอดี
มันต้องอยู่ที่เจ้าของเขาอะ
อ๋อ ครับ
แล้วแต่คุยตกลงกันอะ
ครับขอบคุณครับ ครับก็ คุณลุงนะครับมาจาก ดูสวนดูนานะครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นแปลง ข้างเคียงนะฮะ ข้างเคียงเขาก็มีน้ำอยู่นะ มีน้ำขุดลงไปแค่ประมาณ2 เมตรก็ยังน้ำยังขังอยู่นะฮะ จริงๆนะครับต้องขุดประมาณ7 เมตรนะครับ หากจะเอาน้ำไว้ใช้จริงๆนะฮะ ต้องให้ถึงชั้นดินชั้นหินเลยนะฮะ ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่นานะครับสามารถที่จะ ทำนานะครับหรือว่าทำเป็นโคกหนองนาทำเป็นบ้านสวนพัก บ้านพักนะครับสวนเกษตรนะครับไว้รีแลกซ์นะครับยาม เลิกจากงานนะครับหรือว่ายามเกษียณก็ยังได้นะครับตรงนี้นะฮะหรือว่าจะซื้อไว้ให้ ชาวบ้านเช่าก็ได้นี่นะครับคลองนะฮะ ดูสภาพนะครับไม่มีน้ำนะครับ ฝั่งนี้นะฮะมาดูฝั่งนี้นะครับ นี่อันนี้คือสภาพ วันนี้ก็วันที่27 วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2563 นะฮะ นี่ครับสภาพข้าวนะครับกับบริเวณคลองนี้ balance กันเลยนะครับน้ำไม่มีนะครับ พอน้ำคลองไม่มีนะครับข้าวที่ ปลูกนะครับก็ดูนะครับนี่เลยนะฮะ สภาพแบบนี้นะฮะในฤดูแล้งนะครับ อันนี้ น่าจะได้รับการชดเชยจากรัฐบาลอยู่นะครับตรงนี้ก็ยังไม่ทราบเช่นกันนะครับว่าเขาจะช่วยหรือเปล่าเพราะมันเป็นนาปังนะฮะ นาปีได้ผลแน่นอนนะครับได้ผลผลิตแน่นอนนะครับก็คือถ้าเป็นนาปังเนี่ยใครทำก่อนนะครับ ก็ได้ก่อนเพราะว่า น้ำมันเหลือเยอะนะครับใครสามารถที่จะผลิตทำข้าวหว่านข้าวก่อนก็ได้ผลผลิตก่อนเอาไปขายก่อนนะใครทำทีหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้คือข้าว แห้งแดดนะฮะเนี่ยน้ำไม่พอนะครับ ไม่ใช่ข้าวที่กำลังจะเก็บเกี่ยวนะครับคือสภาพพื้นที่จริงนะครับตรงนี้ นะครับ นี่ โอ้หลายแปลงเหมือนกันนะครับตรงนี้นะฮะอันนี้ยังไม่ถึงที่นะฮะ บริเวณข้างนะครับก็จะมีนี่ครับมะระขี้นก เขียวขจีเลยนะฮะ มะระขี้นกนะครับกินกับน้ำพริกนะฮะอร่อยนะครับ นี้ แปลงที่ต้องการที่จะขาย13 ไร่ 1 งานตรงนี้นะครับนี่ เรามาชมกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับคลองนะฮะ มาดูคลองนะฮะ นี่ น้ำเหลือแค่นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดรับสภาพนี้ได้นะฮะก็ลองติดต่อธารามาดูนะครับ ราคาไร่ละ100,000ต่อรองกับเจ้าของเขาได้นะฮะตรงนี้ นะครับ ถ้าอยากมาชมนะครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะฮะ นี่แปลงนี้นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะฮะ ตรงท้ายแปลงนะครับจะเห็นหลังคาสีขาวๆตรงนั้นนะครับเป็นกระท่อมกลางนาไอ้ท้ายนานะฮะ กระท่อมท้ายนา ตรงนู้นเลยปีนี้แปลงนี้ไม่ได้ทำ นาฤดูแล้งนะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบเหมือนแปลงข้างเคียงนะครับ13 ไร่นะครับ1,300,000นะครับ พร้อมโอนเลยนะครับแปลงนี้ ก็ธาราเข้ามานะครับถ่ายวิดีโอนะครับ บรรยากาศสภาพแวดล้อมนะครับไปฝากกับท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับธาราสหประจีนนะครับ FC ที่กดติดตามธาราด้วยนะฮะ ตรงนี้ จนถึงที่ยูคานู่นนะฮะ ก็ยาวนะฮะแปลงนี้มันจะได้แบบเดินเหนื่อยนะครับแปลงนี้ประมาณเกือบ 300-400 เมตรได้นะฮะนู่น ธาราไม่เดินไปนะครับเดี๋ยวเดินมาถึงแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ มืดแล้วด้วยนะฮะตรงนี้ เนี่ย โหเสียดายนะครับตรงนี้ นี่ ซึ่ง เจ้าของที่น่าจะประเมินพลาดด้วยนะครับ ประเมินน้ำเพราะว่าน่าจะทำกันหลายคนนะ แปลงข้างก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับแต่แปลงนี้ไม่ทันนะฮะเสียดายมาก กำลังจะได้เก็บเกี่ยวนะฮะดูดิเนี่ย อีกไม่กี่วีคก็ได้นะฮะ เนี่ยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็น่าจะได้แต่มันตายหมดแล้วนะฮะแห้งหมด โอ้เสียดายนะครับ อันนี้เป็นแปลงข้างๆนะครับแปลงข้างเคียง แปลงที่ต้องการที่ขายก็คือแปลงนี้นะฮะ นี่ โหยาวไปนู่นเลยนะครับธาราไม่เดินไปนะครับสภาพแวดล้อมเหมือนกันนะฮะ เปรียบเทียบได้นะครับเป็นลักษณะยาวนะฮะ แปลง กว้างประมาณ70 เมตรได้ฮะตรงนี้ แล้วก็มันจะกว้างออกไปทางนู้นนะครับ ยาวไปเลยนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ ครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวก็ตรงสเปคนะฮะ ก็ทักธาราอสังหาปราจีนเข้ามานะครับราคานั้นมาต่อรองกับเจ้าของเขาได้นะ ลดได้นิดหน่อยนะฮะ เขาแจ้งมานะครับ ค่าโอนค่าภาษีอันนี้เขาออกหมดฮะ โฉนดนะครับเป็นโฉนดแบบดั้งเดิมนะครับตรงนี้ เป็นโฉนดแบบ ใบ สมัย เดี๋ยวธาราให้ดูนะ <laughs> ไม่รู้สมัยไหนนะครับแต่มันเป็นแบบโฉนดแบบเก่านะครับแต่เป็นนส.4 จนะครับครุฑแดง นะฮะ บรรยากาศดีนะครับตรงนี้ แต่ว่าจะอยู่ห่างไกลนะครับชุมชนหน่อยนึงนะครับ ห่างไกลประมาณ700 เมตรนะครับไฟฟ้าก็ประมาณ400 เมตรนะครับ ตรงนี้ นี่เลยนะฮะ ถ้าตรงสเปคท่านใดนะครับ โทรเข้ามาหาธาราได้เลยนะฮะยินดีที่พาเข้าชมพื้นที่จริงนะครับ แบบนี้แหละนะฮะ สภาพแวดล้อมเอาให้เห็นชัดเจนนะครับ จะได้ถามกันน้อยๆนะฮะแล้วก็ตัดสินใจเข้ามา ชมกันเลยนะครับถ้าถูกสเปคนะครับครับสำหรับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนนะครับขอขอบพระคุณนะครับ มิตรภาพ FC เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามธาราอสังหาปราจีนนะครับและก็รับชมคลิปที่ธาราอสังหาปราจีนนะครับถ่าย สภาพแวดล้อมนะครับโดยรอบนะครับให้ท่านชมนะฮะก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะครับเข้ามา ชมแปลงจริงนะฮะ เอาให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ ตรงนี้นะฮะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็โทรเข้ามานะฮะ บางทีเบอร์ยาวๆนะครับเป็นเบอร์โทรFC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเช่นกันนะฮะขอบพระคุณพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็พี่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเช่นกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับธาราอสังหาปราจีน พาเข้าชมแปลง13 ไร่ 1 งาน53 ตารางวานะครับยกแปลง1,300,000นะครับ ตำบล โคกไทยอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ